ก็เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทางด้านทีมโนสปอนกับ บีเซกันนะ โนสปอนอยู่ฝั่ง blue side ครับฝั่งซ้ายคนดู กับทางด้านของบีเซกันฝั่งขวาคนดู มาดูดีกว่าครับว่าจะเปิด phase แรกด้วยการแบน ตัวอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ ROE ครับ อีกหนึ่ง jungle ที่มีความสามารถในการจะล้วง backline ครับ จากการทำ skill อย่าง Dragon Chant นะ แล้วก็ทำจังหวะได้ค่อนข้างน่ารำคาญมากครับ ตามมาด้วยการแบนเอลสูที่เรียกว่า ทางด้านของโนสปอนก็เล่นไว้ดีอยู่พอสมควรครับ trade กลับมาด้วยการแบนตัวละครอย่างมาเกงก้า และจบด้วยการแบนตัวเคนครับ เอาละครับ ตัวที่หลุดตอนนี้มีอิกกี้ มีแวน มี ลูอี้ มีอาญา ต้องดูว่าใครจะชิงใครไปครับ ใครจะชิงใครไปเล่นนะ โอ้ นี่คือการโยนคำถามครั้งใหญ่ครับคำถามนี้ว่า ฉันเอาอิกกี้มานะ แล้วพวกคุณล่ะ จะเอาอะไรไปครับ2ตัวนี้ อย่าลืมครับตอนนี้ตัวที่เป็น top pick ยังเปิดอยู่ครับ หรืออาจจะไม่หยิบเลยก็เป็นได้อะ แวน อาญา แล้วก็รุย ดีเลน่าก็เปิดอยู่ แต่อย่าลืมว่าพอเราแข่งแบบ Best of 5 มันมีในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า global ban อยู่ จะจ่ายหนักเลยไหม เปิดมาเป็นทางด้านของ ตีมี่แล้วก็ลิเลียนาครับ ก็น่าจะเอามาเล่นเป็น ลักษณะของ comp teamfight นั่นแหละ แต่เล่น teamfight แบบจังหวะ2มากกว่าจังหวะแรก คือ โดนเปิดก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยสวน เปิดมาเป็น mage แล้วก็โรมมิ่ง นั่นเท่ากับว่าโนสปอนอาจจะต้องหยิบโรมมิ่งแล้วก็ อีกสักตำแหน่งหนึ่ง หรือ อาจจะหยิบ carry ที่ตัดแล้วเล่นกับทีมี่ได้ออกไปครับ แล้วมาเป็นทางด้านของไวโอเลตครับ ตามด้วยตัวอย่าง คีร่าครับ กลาง carry แล้วก็ป่า ในขณะที่อันนี้ ฝั่งของบีเซกันจบที่โอเมนครับ เป็น roam กลางแล้วก็บนนะ เอาเราสิ phase 2จะมาจี้แบนที่อะไรกันครับ ทางบีเซกันนะตัดตัวอย่างฟอเรนติโนออกไปครับ แล้วก็เป็นการตัด เพนออกไปแทน แล้วก็แบนอาญาทิ้งไปครับอย่างว่องไว ต้องมาดูว่ารูอี้จะถูกหยิบมาหรือไม่ครับหรือจะเป็น roam ตัวอื่น ทางโนสปอนอาจจะแบนป่ายสักตัวไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้แผงหลังนี่คือ สบายมากเลย โอ้แล้วตัด carry ไปด้วยครับ เป็นตัวอย่างออไฮครับ เอาเราสิ จะเปิดด้วยอะไรครับ carry ไหมเอ่ย หรือ จะยอมเปิด ป่า แต่ตอนนี้ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับ ต้องเลือกแล้วครับเพราะเวลางวดเข้ามาเรื่อยๆสำหรับดีเซกัน และจะไปจบที่ จบที่ซิลครับ คือตอนแรกที่ในแบนเฟส2เนี่ยผมมองว่าโนสปอนน่ะน่าจะต้องตัดตัวล้วงอีกหนึ่งตัวไปซึ่งนั่นก็คือซิลครับแต่ว่าเหมือนจะ เลือกตัดดีเพส carry อย่าง วอลไฮออกไปแทนนะ น่าสนใจครับว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจยอมปล่อยวอลไฮให้กับฝั่งของ บีเซกันนะครับ Offlane ที่จะไปยืนกับโอเมนได้ก็ต้องเป็น ตัว fighter นะ จะได้ยืนไหวแล้วก็มี damage ด้วย ยืนได้นานแล้วมี damage ส่วน support ที่ขึ้นกับไวเลตก็จะมีตอนนี้เปิดอยู่ก็มีลัมเบอร์ก็ได้ครับ เทนก็ได้ โอดัมก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น ตัวอะไรดีฮะ อู้โอเคครับ จบที่มินะ แล้วก็ support อย่างโทโร่ครับ แสดงว่าต้องการเลือกจ่าย ฮีโร่ที่แบบว่าเป็น low cost นะครับ เอาละสิ บีเซกันจะหยิบ carry อะไรครับ เท่าที่ดูตอนนี้คือทีมมีตัวล้วงกับตัว poke แล้ว แสดงว่าขาดตัวที่ทำ DPS DPS ที่เหลือครับ จะไปลงที่สลิม หรือว่าเตรี่ หรือว่าเทลอานาสครับ หรือว่าจะไปอย่าง คาเฟนี่ดี 10วิสุดท้ายครับ จบที่ โอเค รู้เรื่องครับ เป็นสลิมครับ ถ้าก็ match up เกมแรกนี้ครับ ก็โนสปอนเลือกมาเป็น comp ในลักษณะที่ pick off ครับ สามารถเล่นได้จากทางด้านของ คีร่าแล้วก็ โทโร่รวมถึงมินะด้วย ซึ่งสามารถ pick off ตัวละครที่หลุด position มา ได้ค่อนข้างไวในขณะที่บีเซกันครับ ก็อาจจะ มองว่าเป็น comp ในลักษณะของ pick off ไม่แตกต่างกัน แต่ DPS จากฝั่ง b ีเซกันผมมองว่ายังไงก็ตามมันก็ดูจะต่ำกว่าฝั่งของโนสปอน เพราะว่าอย่างเลนกลางในอีกี้คือ poke ได้ค่อนข้างต่อเนื่องกว่าลิเลียนาพอสมควร ส่วนป่าเนี่ยซิลอ่ะมันใช้เวลารีด damage จากการที่ยืน รำไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าคีร่ามันเป็นการมุดเข้าไป burst หนึ่งจังหวะเลย ดังนั้น damage output ของโนสปอนจะค่อนข้างออกแบบว่าชุดเดียว เจ็บเลยตายเลย หรือไม่ก็รอดไม่ตาย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโนสปอนน่าจะ ไม่ได้แบบว่าเล่น ดิบเถื่อนมากในช่วงต้นเกม รอสักประมาณ 5 นาทีนะ ถึงค่อยออนไลน์ ค่อยเล่น แต่ว่าบีเซกันน่าจะเล่นไวครับ สัก 3-4 นาทีก็น่าจะเห็น การเปิดเกมแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูกันครับ โอเค ไปครับ เข้ามาก็ ไอ้นี่เลยทีเดียวครับ พอสนะ โอเคครับ มาครับ ไม่น่าติดปัญหาอะไรทั้งสิ้นแล้วฮะ
Prepare to engage.
เปิดมาก็เป็นการชนเลนกันปกติครับ แต่ที่น่าสนใจคือ การที่ลาเต้มีเปียครับเข้าไป invade เลยนะ แล้ว PNM จะทำยังไงครับ เพราะดูเหมือนว่าน่าจะต้องปล่อยครับ ดู buff ไว้ให้ไม่ได้ แต่ตรงนี้ TRW กับรอยเลนก็เข้ามา invade คืนครับ เพราะว่ารอปูหงีมันเติมรับนะเซลวี่เขาไปโขก 2 ตัวครับ สวยมากเชนซีซีไป แต่ว่าปูหงีได้ red buff ไปแล้วหาเดียยืนอยู่กลางวงครับ ต้อง flicker ถอยออกมา มิจิโยพยายามจะกิ้งยิงอยู่ซิลวี่โขกไปครับ ไม่ได้ใครอะเจ้าภูมิซอยครับ ซอย แล้ว TRW ตดมารอแล้วครับ เตรียมงัด ก็เป็นการ trade ป่าไปครับ จากป่าแนวนอนเป็นป่าแนวตั้งนะฮะ ตาเทียมาตรงกลางเพื่อโฉบ แวะทำ wave ครับ อุตฮาเดสลึกไปหรือเปล่าครับ วีก็มาช่วยคุม wave ครับ เพราะว่า timing objective อย่างมังกรกำลังจะมา ข้างบนมีหน้าของซาเทียครับผมซาเทียดึงมาก่อนเลยครับ ใส่ปุงิ แต่ว่านี่ครับ บีบให้ต้องจ่าย flick ออกมาครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ โนสปอนครับที่น่าจะต้อง ปล่อย objective นี้หรือเปล่า เพราะว่าเอามังกรไปครับ แต่ว่าก็ trade มาด้วยทางด้านของ Dark Slayer ซาเทียพยายามจะเข้าไปปั่นป่วนอยู่แต่ปูอีก็ยัง control ไว้ได้แล้วตรงนี้ครับเหมือนจะมีคนตายฮาเดสเก็บ first blood ใส่รอเอ็นเรนไปครับ เพราะว่ายืนผิดที่ไปหน่อยฮะ แล้วก็ยังคงโฟกัสที่การ invade นะครับ ในป่าต่อครับ โดน stun จากเจ้าภูมิไปครับ แล้วโอเคครับ buff นี้ต้องตัดใจฮะปูงิเก็บไปได้ แต่ว่าซิลวี่ re-engage เข้าไปโขกใส่ TRW อีกหนึ่งครั้ง TRW ต้องกด flicker ถอยออกมาทันทีครับ นั่นเหมือนจะไปได้ที่หลังบ้านหรือเปล่าครับ เอ้ย เอ้ย แต่ว่าซิลวี่โอ้ยเข้าไปลึกจริง ล่ออยู่นานครับ และไอเวเบอร์ไปเลยครับสำหรับมิจิโยะ เอาให้รู้ดำรู้แดงไปครับ ข้างบนครับ คุณไหมฮะ สตาร์เทีย 1v3 อยู่ครับตรงนี้ แล้วเหมือนว่าจะแจกคิวให้ครับ อ๋อเพราะว่าออกไม่ได้จริงครับ พยายามจะยื้ออยู่นานละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสร้าง space ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ แต่ไม่ตรงกลางครับฮาเดสก็ แวะมารีบเคลียร์ wave ก่อนที่จะ ลงไป roam ข้างล่างนะ ถูกโป๊กไปครับ ไล่ TRW เลย เหมือนจะเข้าทางนี้ด้วยครับ แล้วไป burst สุดแนวหลังครับ ตรงนี้ลาเต้บีเปียเข้าไป burst แรงมาก TRW เกิดใหม่ให้กับเพื่อน แต่ว่าตัวเองก็ตายลงไป แล้วเจ้าภูมิก็โดนมิจิโยเก็บไปปูงีจะเป็นโปรโมชั่นอันที่ 3 หรือเปล่าครับ แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นตัวมิจิโยที่เก็บป้อมแรกไปได้แล้วตรงนี้อ้าว TW พยายามจะ re-engage ครับ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าถอยดีกว่าครับ ไม่มี damage แล้ว โอ้ไหลไปอย่างไวฮะ ข้างบนมี fight เกิดขึ้นครับ ซาเทียยืนเล่นอยู่กลางวง TRW ต้องถอยอ้าวแล้วก็โดดเข้าไปยืนอยู่แบบนี้ซิลวี่ครับโดนซอยจนตายจากเจ้าภูมิ แล้วซาเทียฟิกเข้าไปเพื่อจะดึงมาปั่น แต่ว่าเจ้าภูมิยังคงไม่ตาย แล้วพี่โยไขครับรอเอเลนรอเอเลนกดตัวแข็งถ่วงเวลาไว้แล้วซาเทียพยายามจะปาดไปครับเรียบร้อยครับ defeat เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าใครครับมาเผาเมื่อกี้แวบๆ เอาสิ 5 นาทีครึ่งนะ เอาละแล้วพอเป็นอย่างนี้ครับโดนบีบไปเรื่อยครับสำหรับฝั่งของ บีเซกันครับแต่ว่าบีเซกันมันจะสวนได้สวยหรือเปล่าจังหวะนี้ PNM กับปุงกีเข้ามาเล่นจังหวะแรกแต่ว่ามิจิโยยิงฟรีจน PNW ตาย PRW ครับไม่สามารถจะเคาะให้เพื่อนเกิดขึ้นมาได้ก็เลยต้องกลายเป็น triple kill ของมิจิโยอีกต่างหากครับ โอ้ เข้าสู่6 นาทีครึ่งครับ เกมดูแบบตึงๆเงียบๆนะ ข้างบนมีมวยหรือเปล่าซิลวี่ โอ้โห ในป่ามาต่อครับ ขณะเดียวกันลาเต้ปีเปียก็ไปเก็บมังกรมาให้ทีมนะ ข้างบนก็พยายาม invade คืนครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้ามังกรเข้าตัว Slayer ดูไฟที่ข้างบนครับ ขออภัยนะเมาส์มันดูมีปัญหานะขออภัยจริงเกมแรกนี้ DRW ครับเข้ามารับ damage นะแต่ว่าเกือบตายครับ ในขณะเดียวกันข้างล่างก็ดันจนแตกไปครับ
It's an honor to be burned by my magic.
โนสปอนครับเดินเกมไม่หยุดจริงๆอ่ะ
A red team tower has been destroyed.
โอ้โห ตอนนี้เหลือ tier 2 turret ที่เลนกลางอย่างเดียวครับสำหรับฝั่งบีเซกันนะ เขาจะกันยังไงเอ่ยอุ้ยแล้วเข้าไปเล่นจังหวะแรกซิลวี่ครับวืดไปครับจบครับแยกย้าย อุ้ย ฟิกเข้าไปงัดมาอย่างนี้หรอเอาจริงป่ะ PNM แล้วเป็นฮาเดสปิดคิวไปส่วนทางด้านของปุงกีจะเข้าไปลำต่อครับแต่ว่าก็ไม่รอดเช่นกันแล้วพีโอยังคงไม่ตายครับ เข้าไป2ก็ออกมา2ครับออกมาเป็นศพ ประมาทไปหรือเปล่าครับ เอาละ ฝั่งโนสปอนครับก็มา secure ตัวของเซเยอร์ไปได้ครับ ไม่ได้แบบว่าพลิกโผอะไร เพราะว่าตอนนี้คือ การเงินเนี่ยห่างกันประมาณ 4,000 นะ และเป็น 4,000 ที่เรียกว่าหนักหนาสาหัสพอๆของทางด้านบีเซกันเลย หลังจากได้สเลเยอร์มาก็มาเปิดมังกรต่อด้วยครับ ถามว่าแบบนี้ โอ้โหล่อซื้อครับสตาร์เทียบอกว่าล่อสำเร็จด้วยประเด็นครับ ดึงไว้อยู่บนกันเยอะมาก
Dark Slayer has been summoned. Holy Dragon has been defeated.
ส่วนตรงนี้โดนชามาสตาร์เทียถึงกับต้องเบรกเพราะว่าโดนทางด้านของ ทางด้าน TRW ครับงัดเข้าไปแล้วด้วยฮะ อย่างดีครับมีเบรกเอาไว้จังหวะนี้ แต่มันจะตีป้อมกลางกันต่อครับเร่งตีเร่งตีและป้อมกลางแตกไปครับ TRW เริ่มจะไม่อยากเล่นแล้วครับ
Life's but a dream. Kills of a genius.
ลงมาล่างต่อนะสเกิร์มิชแบบสุดๆเลย PW ไอ PNM โดนหรือเปล่าตายครับโดนลาเต้มีเปียเข้าไปเบิร์สแนวหลังส่วน TRW ครับที่เข้ามาจะงัดก็ไม่สำเร็จด้วยครับ
Ooh, let me get a bigger gun.
โอ้โห เรียบร้อยครับกลางแตกแล้วฝั่งของบีเทก้าพยายามจะเข้าไปลำอยู่กลางวงได้กลับมาก็จริงครับคือสตาร์เทียแต่ปุงอีก็ตายลงไปเช่นกันเพราะเป็นบีทีโอที่เก็บโดมิเนติ้งไปได้ซิลวี่กับไฮเดสพยายามจะเข้าไปโป๊กต่อครับแต่พื้นบ้านมันดูไม่ค่อยเรียบเนียนแล้วน่าจะปล่อยกลับบ้านหรือเปล่า ในขณะเดียวกันครับเลนบนก็ ดันมาถึงนี่นะฮะแล้วดูครับสเลเยอร์ถมถุยใส่ป้อมด้วยค่ะที่เพื่อนร่วมทีมไฟกันครับ ได้คิวกลับคืนมาแต่ว่า จะคุ้มหรือไม่ และ แบบนี้ครับ โมเมนตัมเกมค่อยๆเทไปหาฝั่งของโนสปอนเรื่อยๆฮะ ดูสิยังอุตส่าห์มีการแวะเอาบูบับ
The Black Magic Genius!
สตาร์เทียครับ เดินหาเหยื่อฮะเตรียมดึง ในขณะเดียวกันครับฝั่งของบีเซกันก็เหมือนจะรวมกลุ่มกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่า timing ถัดไปครับคือตัวเซเยอร์ตัวที่2เราจะมานะฮะ ต้องมีการบีบไฟซิลวี่เข้าไปเจอครับโดนเจ้าภูมิ stun ไปก่อนแล้วชาร์จมาตรงนี้ซิลเวอร์ถอยมาได้ครับไม่ตาย ฝั่งโนสปอนครับเปิดตัวเซเยอร์ไปแล้วสตาร์เทียต้องถอยมาหรือไม่ครับแต่ว่าสตาร์เทียบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมา fight คนก่อนแล้วกันแล้วเอาด้วยฮะไปครับ fight แบบนี้โถม DRW ต้องถอยครับ แล้วรอเอเลนรอจังหวะเล่นอยู่สตาร์เทียเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่ามิโลดึงขึ้นมาแต่ว่าทางด้านของซิลวี่กระโดดเข้ามา chain CC ให้ PNM ครับก็เก็บ kill คืนไป DRW ครับพยายามจะเข้ามางัดอยู่แต่ว่ามิจิโยก็ถีออกไปได้ครับโดนกดการกด flicker ทำให้ตอนนี้ fight ยังตกเป็นของฝั่งโนสปอนที่ได้เปรียบอยู่ฮะ
Magic.
ก็น่าจะซีเคียวไปครับสำหรับ Slayer นี้
Defeated.
ไม่ยากอะไร ไปกันต่อครับ ตรงกลาง ยังไงดีฮะปาดแป๊บไปอีกหนึ่ง โหแล้วถอนรอเลยครับแม่เกือบไปฮะ อุ้ย โดนไปหนึ่งตั้มนะ พอไล่ออกไปได้ครับฝั่งโนสปอนก็เข้า objective ต่อ
Dark Slayer has been summoned.
เอาครับได้ Dark Slayer ไปแล้ว แต่ตรงกลางมันจะมี fight แยกไปอีกหนึ่ง fight
Holy Dragon has been defeated.
แล้วก็ เก็บทางด้านของมังกรไปครับสำหรับโนสปอน
Life's but a dream.
เหมือนเล่นเกม Survivor ตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างเอาชีวิตรอดกันครับไม่ได้แบบว่า <laughs> อยากจะบวกเลยฮะ เมื่อกี้เปิดเซเลน่าเซเยอร์ที่เลนบนครับ อุ้ย รอเอเลนรอเอเลนโอ้โหต้องถอยมาเลยครับแม่ อยู่นานคงไม่ดีครับ
Honor to be burned by my magic.
แต่ยังไงก็ตามครับบีเซกันต้องเคลียร์ ตัวเซเยอร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะถึงจะ fight ได้ แต่ว่าเลือดป้อมตรงนี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมว่าโดนบีบแน่นอน และต้องเร่งเพื่อจะเคลียร์ออกไป PNM เข้าไปบุยแนวหลังแนวที่ซาเทียพยายามจะค้ำอยู่ที่แนวหน้าแล้วตัวเองเกือบตายยังคงไม่ตายเช่นเดียว PNM แต่ว่าแลกเลือดป้อมมาเหลืออยู่ 1,600 แล้วเรียบร้อยครับเป็นลาเต้มีเปียที่ดันป้อม3จนแตกครับเอาละครับแตกไป2ทาง จะกลับไปที่ทางด้านของเซเยอร์เลยหรือเปล่าครับสำหรับโนส ปอน
Life's but a dream.
อุ๊ย ไทเกิลเมสครับออกไปได้ครับ
Infinite Slayer has appeared.
15 ทีครับอี พีเซเยอร์มาฮะ
Prepare for the final battle.
การเงินเนี่ยยังคงเป็นบีเซกันที่ตามหลังอยู่แต่ว่าไม่มากครับซึ่งนั่น ส่งผลให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าขอแค่ไฟเดียวก็เปลี่ยนโลกได้ครับ
By my magic.
ไอเบอร์ไล่ก่อนเลยครับโดนเจ้าภูมิเต็มๆครับ
Skills of a genius.
ใครจะได้เซเยอร์นี้ไปครับโอ้โห ซีวีกระโดดตามไปครับเจ้าภูมิก็ยังกระโดดหนีครับไอเบอร์ไปอีกหนึ่งครั้งครับ โดน TRW ไป แม่ ฝั่งของบีเซกันก็พยายามจะฟาร์มเอาตังกลับมาให้ได้ก่อนนะ แล้วตอนนี้เขาทำสำเร็จแล้วครับ ตังนำขึ้นมาเยอะมากเลย เดดบูชบริเวณตรงกลางจากโนสปอนครับ แต่ไม่มีใครหลงเข้ามาเลยฮะ เอ้าแล้วไปกิ้งยิงออกมาแบบนี้ครับก็รู้ตำแหน่งนี่ฮะ
Be burned by my magic.
โอเคครับแผนแตก
No match for me. Ooh, let me get a bigger
อุ้ยแล้วตรงนี้โดนสตันเชนซีซีมาสตาเทียครับยังดีครับอยู่กับเพื่อนเยอะแต่ว่าโอ้โห
you.
TRW เข้าสู่ได้ดีแล้ว TRW ตัวกำลังจะแตกดีที่ตดทันครับโดนไอเบอร์ไปลุกขึ้นมาได้กอง2แต่ว่าตัวเองมีโล่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ไหวครับเป็นฮาเดสเก็บคิวไปแต่ข้างในครับ PW PDM พยายามจะค้ำไม่อยู่แต่ข้างหลังเจ้าภูมิซอยยิงแล้วโดนลาเต้ปีเปียเก็บคิวไปแบบนี้เหลือพุงกีคนเดียวที่จะต้องพลิกปฏิหารให้ได้กดตัวแข็งถูกลาไว้แล้วก็กลายเป็นว่า 5 Man 8 จากทางด้านของโนสปอนทันทีครับ ไม่ไหวจริงๆนะต้องยอมรับแล้วดูดิครับ คลิปใหญ่เข้าบ้านแล้วก็ตรงไป end game ทันทีนะจบไปในที่สุดครับเกมแรกครับเป็นโนสปอนขึ้นนำไปก่อนครับ1-0 ก็ด้วย draft comp ของฝั่ง BSecond นี่แหละที่ ต้องเรียกว่า draft มาเล่นยากอยู่ครับ คือ ความที่จะ set fight ได้เนี่ยผมว่ามันเซตลำบากนะเมื่อเทียบกับการที่มีตัวอย่างฮีราหรือก็มีนะที่แล้วก็ตัวของโตโร่การ set up stun แบบนี้มัน chain CC กันง่ายครับ ในขณะที่การ stun จากฝั่งของ BSecond นะมันต้องไปพึ่ง ตัว skill การงัดจากตีมี่แล้วก็ตัว stun จาก สลิมซึ่งมันไม่ได้แบบว่าโดนเปอร์เซ็นต์โดนเยอะขนาดนั้นครับ อีกอย่างคือ ฝั่ง BSecond ไม่สามารถที่จะเปิดสวนได้เท่าไหร่เลยฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าโดนโถมอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าชัยชนะนี้ก็ตกเป็นของ NO SPON ในเกมที่ 1 นี้ฮะ